生因你痴狂，此爱天下无双。
Zhaoliying ราชินียอดวิวหมื่นล้าน จากซีรี่ย์จีน 9 เรื่องสุดปัง เจ้าลี่อิง นักแสดงหญิงจีนเจ้าบทบาท ผู้ครองรางวัลด้านการแสดงมาแล้วกว่า 30 รางวัล ผู้พาซีรี่ย์จีนที่เธอนำแสดงกวาดยอดวิวทะลุหมื่นล้านวิว 9 เรื่องรวด 1. Legend of Lu Zhen ตำนานลู่เจิน ว่ากันว่านี่คือซีรี่ย์จีนที่แจ้งเกิด Zhaoliying อย่างเต็มตัว โดยคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี 2013 และรางวัลนักแสดงหญิงจีนที่ได้รับความนิยมสูงสุดถึง 3 รางวัล ประกบคู่กับพระเอกคู่จิ้นเฉินเซียว ที่เคยมีข่าวปิ๊งรักกันนอกจอด้วย เรื่องนี้เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคดราม่าที่ถ่ายทอดเรื่องราวของนางเอกลู่เจิน ที่เป็นลูกสาวคหบดี แต่ถูกแม่เลี้ยงใส่ร้ายจนต้องหนีและได้เข้าไปเป็นนางในในวัง จนกระทั่งได้กลายเป็นอัครเสนาบดี ผู้เก่งกาจเรื่องเครื่องปั้นดินเผา และสร้างคุณูปการให้ราชวงศ์มากมาย ความเข้มข้นน่าติดตามของเนื้อเรื่องทำให้เรตติ้งซีรีส์เรื่องนี้สูงเป็นอันดับหนึ่งตลอดการออกอากาศ 2. Boss and Me ขุนให้อ้วนแล้วชวนมารัก ซีรีส์จีนแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่หลายเสียงบอกเลยว่า Zhaoliying cute มาก ในบทเซียซันซาน ลูกน้องแสนโก๊ะของบอสเฟิงเถิง รับบทโดยจางฮั่น ที่ไม่เคยรู้ตัวเลยว่ากำลังถูกบอสตกหลุมรัก ทำเอาคนดูลุ้นสุดตัวกว่าพระนางจะได้ลงเอยกัน เรียกว่าอินหนักถึงขั้นที่ทำให้ซีรีส์ครองเรตติ้งอันดับ 1-2 ตลอดการออกอากาศ หลังจากฉายจบไม่นานก็ถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปฉายต่อในไทยและญี่ปุ่น 3. Journey of Flower ฮวาเชียนกู่ ตำนานรักเหนือภพ การประกบคู่ครั้งสำคัญของนักแสดงเบอร์ใหญ่ของจีน อย่าง Zhaoliying และฮั่วเจี้ยนหัว กับเรื่องราวความรักต้องห้ามของศิษย์และอาจารย์ ที่ดัดแปลงจากบทนิยายชื่อดังในชื่อเรื่องเดียวกัน ทำให้ตอนแรกๆ แฟนนิยายค่อนข้างกังวล ว่าเวอร์ชั่นซีรีส์จะทำได้สมน้ำสมเนื้อไหม แต่อุปสรรคหลายๆอย่างอย่างที่ทีมงานและนักแสดงต้องเจอ ก็นับว่าคุ้มค่า เพราะเมื่อซีรีส์ออนแอร์ก็สร้างประวัติศาสตร์ เป็นซีรีส์จีนเรื่องแรกที่ทำยอดวิวออนไลน์ได้ถึง 20,000 ล้านวิว โดยเฉลี่ยมีคนดูต่อวันกว่า 400 ล้านวิว 4. Legend of Zu Mountain ศึกเทพยุทธภูผาซู ซีรี่ย์จีนย้อนยุคกำลังภายในเกี่ยวกับการต่อสู้กันระหว่างฝ่ายดีและร้าย ที่เป็นจุดเริ่มต้นความรักของติงอิน รับบทโดยเฉินเวยถิง ศิษย์สำนักดาบที่เป็นร่างสถิตของหินวิญญาณแดง และหวีอูซิน รับบทโดย Zhaoliying ลูกสาวจอมมารลี่เผา รับบทโดยอูชีหลง ที่ต้องการหินวิญญาณแดงในตัวติงอิน แผนที่คิดจะหลอกใช้อีกฝ่ายกลับต้องพังไม่เป็นท่า เพราะพวกเขาต่างก็ห้ามใจไม่ให้ตกหลุมรักอีกฝ่ายไม่ได้ ซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นแท่นเป็นซีรี่ย์จีนที่ทำเรตติ้งสูงสุดของปี 2016 ให้กับช่องอันหุยเทเลวิชั่นในรอบหลายปี 5. The Mystic Nine เปิดตำนานเก้าสกุล ซีรี่ย์จีนแนวลึกลับผจญภัยที่ดัดแปลงจากนิยายในชื่อเรื่องเดียวกันของหนานพ่ายซานซู เรื่องราวเกิดขึ้นในช่วงปี 1973 ที่จีนเกิดสงครามกับญี่ปุ่น มีรถไฟขบวนหนึ่งที่เต็มไปด้วยศพทหารญี่ปุ่นเต็มโบกี้ กลายเป็นจุดเริ่มต้นของปริศนาหลายๆอย่าง ที่ตัวละครทุกคนต้องรับมือ แม้ซีรี่ย์จีนเรื่องนี้ Zhaoliying จะมาในฐานะนักแสดงรับเชิญ เป็นคนรักของพระเอกที่รับบทโดยเฉินเหวยทิง แต่ก็เป็นอีกเรื่องที่เธอสร้างความประทับใจให้แฟนๆเป็นอย่างมาก ทั้งคอสตูม บทที่แม้จะน้อยแต่ก็เล่นดีจนเป็นที่พูดถึง ไม่แพ้นักแสดงนำของเรื่อง รวมไปถึงจางอี้ชิง สมาชิกบอยแบนด์เกาหลี EXO ก็เป็นหนึ่งในนักแสดงนำของเรื่องนี้ด้วย โดยถือเป็นซีรี่ย์จีนยอดวิวหมื่นล้าน เรื่องแรกที่เจ้าของบทประพันธ์นั่งแท่นผู้อำนวยการสร้าง 6. The Legend of Chu Xian จูเซียนกระบี่เทพสังหาร อีกหนึ่งซีรีส์ที่ถือเป็นผลงานชิ้นเอกของนักแสดงนำในเรื่องคือ Zhaoliying หลี่อี้เฟิง หยางจือ ฉินจุนเจี๋ย เรื่องราวเกี่ยวกับเด็กหนุ่มใจดี ที่บังเอิญได้ครอบครองคัมภีร์บางอย่างที่ฝ่ายมารต้องการ แต่ท้ายที่สุดแล้วเด็กหนุ่มคนนี้กลับกลายเป็นมารร้าย และได้ขึ้นเป็นประมุขฝ่ายมารเสียเอง เนื้อเรื่องสุดเข้มข้นที่มีถึง 2 ซีซั่น โดยเป็นซีรี่ย์จีนเรื่องแรกของปี 2016 ที่ยอดวิวทะลุ 10,000 ล้านวิว และภายในเวลาเพียงเดือนเดียวก็สามารถทะลุ 20,000 ล้านวิวได้สำเร็จ ยิ่งไปกว่านั้นยังขึ้นแท่นเป็นซีรี่ย์จีนเรื่องแรก ที่ทำยอดวิวทะลุ 23,000 ล้านวิว ตั้งแต่ซีรีส์ยังออนแอร์อยู่
Heart rages around like an ocean in my head.
7. Princess Agent ฉู่เฉียว จอมใจจารชน ฉู่เฉียว จอมใจจารชน เป็นซีรี่ย์จีนเรื่องแรกที่ทำยอดวิวทะลุหมื่นล้านเป็นเรื่องแรกของปี 2017 ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นเรื่องแรกในประวัติศาสตร์วงการซีรี่ย์จีน ที่ยอดวิวทะลุ 30,000 ล้าน และ 40,000 ล้านตั้งแต่ซีรีส์ยังออนแอร์อยู่ และครองเรตติ้งอันดับหนึ่งตลอดการออกอากาศ ในเรื่องนี้ Zhaoliying รับบทเป็นฉู่เฉียว ทาสหญิงที่เกือบถูกจับไปฆ่าในช่วงราชวงศ์เว่ยตะวันตก แต่โชคดีที่ได้รับความช่วยเหลือจนรอดมาได้ จากนั้นก็จับพลัดจับผลูได้ไปเป็นสาวใช้ของคุณชายตระกูลอีเหวิน จนได้ฝึกวิชาการต่อสู้ สุดท้ายฉู่เฉียวคือวีรสตรีที่เปลี่ยนตัวเองจากทาสมาเป็นหนึ่งในหัวแรงสำคัญ ที่รวมประเทศให้เป็นปึกแผ่น 8. Our Glamorous Time อีกหนึ่งซีรี่ย์จีนแนวโรแมนติกยุคปัจจุบัน ของ Zhaoliying ที่ยอดวิวทะลุหมื่นล้านวิว เรื่องราวเกี่ยวกับลูกชายของบริษัทยักษ์ใหญ่ ที่กำลังประสบปัญหาด้านการเงินอย่างหนัก ซึ่งเขาต้องมารับช่วงต่อและพาบริษัทผ่านช่วงวิกฤตไปให้ได้ โดยมีนางเอกเป็นผู้ช่วยคนสำคัญ จนก่อเกิดเป็นความรักในที่สุด ครั้งนี้ Zhaoliying แท็กทีมพระเอกจีนน้องใหม่ จินฮั่น ประกบคู่กันเป็นครั้งแรก ซึ่งจะเรียกว่าเป็นเจ๊ดันก็ว่าได้ เพราะจินฮั่นคือนักแสดงในสังกัดของ Zhaoliying นั่นเอง 9. The Story of Ming Lan ตำนานหมิงหลัน ซีรี่ย์จีนที่ดัดแปลงจากบทนิยายชื่อดังของกวานสินเจอล้วน ที่เริ่มต้นมาด้วยกระแสตอบรับที่ไม่ดีเท่าไหร่นัก เนื่องจากโดนชาวเน็ตจีนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเนื้อหา คำเรียก บทพูดต่างๆของตัวละคร ซับไตเติลภาษาจีน แต่สุดท้าย 3 นักแสดงนำของเรื่องอย่าง Zhaoliying เฝิงเส้าเฟิง จูอี้หลง ก็พาซีรีส์เรื่องนี้โกยความสำเร็จมาได้ถล่มทลาย ทั้งยอดวิวทะลุหมื่นล้านตั้งแต่ออกอากาศอยู่ ยิ่งไปกว่านั้นตลอด 51 วันที่ออกอากาศ ก็ติดเทรนด์เว่ยป๋อทุกวัน เฉลี่ยวันละ 3 ครั้งมากสุด 12 ครั้ง และมีชื่อของนักแสดงในเรื่องมากกว่า 34 คนติดเทรนด์ด้วย
See you on the other side. Stay alive. Stay alive. Ooh, I got to keep it together. Keep it together.